อันนี้ได้แล้วนี่
เขินคน
เขินเขินคน โอ้ยเดี๋ยวทำเหมือนคนไม่ใช่คน
ไม่ได้เราถ่ายกูกับโยดิ
เออถ่ายกูกับถ่ายกูกับโยกูจะพูดว่าถ่ายกูกับโยสิ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
หนึ่งสอง พี่เกดคุณคุณคุณตลกอ่ะ ไม่ตลก
พี่ถ่ายยังสวยเลย ขนาดพี่ไม่แต่งหน้า กล้องมันสวย กล้องมันเนียนจริงๆมันจะเนียน
อุ้ยมันมันตั้งกล้องได้ป่ะพี่พัดอันนี้
หนูจะตั้งกล้อง
อืมพี่พัดถ่ายด้วยกันไหม
ถ่ายรวมกันไง
อ๋อ ได้ได้
ตั้ง จะได้แบบมีรูปรวมกันเปิดเห็นปะ อ๋อมันเปิดเป็นติดอ๋ออะไรไง
อ๋อเออใช่
เออ
เดี๋ยวพี่ตั้งนี่ก่อน
เนี่ยผ้าห่มบัว
เออ ถ่ายรูป
ให้พี่พัดอยู่ตรงไหนอะตรงกลางไหม
ฮะ
อืมพี่พาอยู่ตรงกลางอีฟ
พี่พัดอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเอาผ้าห่มออกก่อน
เอ้ยเอาต้องเอาผ้าห่มออกก่อน จริงๆไม่ต้องห่มไม่ห่มไม่ต้องห่มก็ได้
ผ้าห่มกู ไม่ได้ดูขาด้วยดูขาโย
กางเกงนอน
เอ้ย ประมาณนี้ได้ไหม
อุ๊ยอุ๊ย เอ๊ะ
มัน มันไอ้นี่ว่ะ
ไม่เราอะต้องเข้ามาอะ
มันเตี้ยเออ
นี่มามายืนมามาอย่างเงี้ย
แล้วกูจะต้องอยู่ยังไง
เออโยโยได้
เออวายโยดิ โยโย ไม่ไม่เดี๋ยวนะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ยืนยืนอุ๊ยพี่พัดพี่พัด
เอาไปไหนละ ไปไหนละ มันเอาแล้วนะ เฮ้ย มันไม่โฟกัสว่ะ
โอ้ย
ไม่ได้ละ มันเบลอร์
อืม
อ่ะมาเอาใหม่
เอาใหม่เหรอถึงเบอร์ก็ต้องเปิดไว้ก่อน
โอ้ย
ประมาณนี้นะ
อย่าโดนขาเด้อทุกคน
โอเค
อ่ะแล้วพี่พาจะอยู่ไหน
อีกรอบหนึ่ง
คือมุม มุมเนี้ยมันสวย เนี่ยเนี่ยฝั่งโน้นอะ
หน้าบานมาก เนี่ยพี่พัดต้องอยู่ตรงประมาณตรงเนี้ยตรงเนี้ยค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ระวังขาหนูนะคะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยมันไม่โฟกัส
โฟกัสไหมเฮ้ย มันไม่โฟกัสว่ะ ไม่โฟกัสเลยอะ
มันไม่โฟกัสแล้วมันมันเหมือนมันยังไม่โฟกัสก่อนแล้วมันจะไปโฟกัสที่หลังป่ะ
อ๋อ
อ่ะเฉียงเฉียงไปหน่อยนึง
มองไม่เห็นพี่พัด
อะไรอ่ะ
โอเค
โอเค
โอเค เอ้ยพี่ว่าหมอนอันนี้เอาออกไหม เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว
อ๋อ
ไม่ใช่
อ๋อเออว่ะ
เออ
อุ้ยใครใครจะกระลอง
มา
ไม่ได้เลย
รูปหนึ่ง เออ อย่างเงี้ยมันถึงจะสวย ได้ไหม ได้ได้ได้ โอเค
โอเค
สวย
เออ
ค่ะ
โอเคสวย
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยววันหลังไว้มาเอาไหมเอาไหม
<laughs>